พวกเรามาอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเอง แล้ววันนี้ mod ที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือ mod Five Nights at Freddy นะครับ สวัสดี อ่า งั้นเพราะฉะนั้นไม่พูดมากแล้วกัน ไปเริ่มการรีวิว mod เลย อ่า นี่ครับ เอ่อ กดมาใช่ไหม ตัวแรกที่เรารีวิวนั่นคือด้วยจะรีวิวคือตัวนี้ครับ อ๋อ เป็นบันนี่นะครับ บันนี่ เนี่ย ไม่มีเสียงร้องนะ ปกติจะมี นะอ่า ตายแล้ว อ่า เฮ้ย เดี๋ยวกัน เออ ยังรีวิวไม่เสร็จ อะไรวะเนี่ย เอาแล้วหยิบมาอีกใบหนึ่ง นี่ครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆในเกมเลยนะ เนี่ย มันก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ย แต่ในเกมมันจะแบบสมจริงกว่านี้ไง ถ้าเดินออกมันจะแบบยกมือขึ้นเนี่ย มา ไม่พูดมากแล้วกันไปตัวต่อไปเลย ตาย เอ่อ เอ่อ ตัวต่อไปคืออะไรอะบันนี่อะไร อ๋อ เป็นหัวบันนี่นะครับ หัว เรามาดูดิ ถ้าเราปรับเป็นหัวใจมันจะเป็นไง ตีดิ อุ้ย อ้าว เฮ้ย มี damage ด้วย มี damage ด้วย เป็นแค่หัวยังมาทราบเรานะครับ อ่ะ ไปไปปรับแบบเดิม ปรับแบบเดิม เอาอะไรเนี่ย มา เออ อย่ามืด ไม่ชอบมืด อ่ะ ให้เลยเลยเลย อ่ะ ตัวต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับ มันเป็นไข่สีขาวๆ เป็นตัวอะไรสักตัวนี่แหละครับ เอา นี่ เดี๋ยว เอามาให้เยอะๆเลยแล้วกัน แล้วก็เอาตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นทอยเฟรดดี้นะครับ แล้วก็บันนี่ แล้วก็บอลลูนบอย หรือเปล่า ไม่รู้ ฟ็อกซี่เหรอ ตัวอะไรสักตัวนี่แหละ มา ก็เริ่มเลย ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น อ๋อ หุ่นบันนี่อย่างนี้นะ อ่า อ้าว ตีไม่ได้ด้วย โอ้โห อ่ะ หุ่นตัวต่อไปก็จะเป็น อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดหุ่นตัวนี้มันอยู่ภาคไหนสักภาคเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวชิก้านะ อ้าว ตีไม่ได้ อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็น ทอย ทอยเฟรดดี้
That game was totally rigged.
ทอยเฟรดดี้นะครับ ทำไมหุ่นไม่เหมือนเลย ทอยเฟรดดี้มันต้องหุ่นใหญ่กว่านี้เลย นี่ครับ เสียงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่ เวลา jump scare ของภาคสองอ่ะมันไม่ค่อยหลอนนะ
Where do you think Let's find something you're afraid of. It's all real.
นี่ก็เป็น Nightmare Bonnie นะครับ อ้าว เฮ้ย มีสองตัวได้ไง นี่ครับเสียงร้องมัน
The possibilities are
นี่ก็เป็น
gonna have a lot of fun in here.
อะไรอ่ะ เอ่อ บอลโลล่านะครับ บอลโลล่า อยู่ในภาคห้าครับ ฮะ เสียงอะไร มันตายไปแล้วนี่ เออ อะไร เออครับ เนี่ย บอลโลล่า มันเป็นตัวในภาคห้าครับ เป็นหุ่นที่แบบหลับตาตลอดครับ แต่เวลามัน jump scare มันจะไม่หลับตา อันนี้ก็เป็นอะไรอะ ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ในภาคไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น อ๋อ Shadow Bonnie นะครับ Shadow Bonnie นี่ครับ มันอยู่ในภาคสอง ไป ไปครับ ไปตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะมานั่นก็คือ เอ่อ ตัวนี้เอาไปแล้ว บอลโลล่า นี่ก็ อันนี้เอาไปยังครับ ไหน ดูดิ อ๋อ เอาไปแล้ว มา มา เอ่อ ตัวนี้เอาไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็โต๊ะอาหาร ประตู นี่ด้วย แล้วก็ อันนี้คือ โอเค ประมาณนี้นะครับ ชุดต่อไป นี่ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น Endoskeleton นะครับ แต่ว่าเป็นร่างไหนก็ไม่รู้ครับ ไม่เคยเห็นครับอันนี้ นะ น่าจะเป็นร่างที่ไม่มีสีแล้วมั้ง นี่ ตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ภาคไหน เพราะผมก็ไม่ได้เล่นภาคหลังๆอ่ะ อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ โต๊ะกินข้าว นั่งได้ปะ อ๋อ นั่งไม่ได้ อ่ะ เป็นโต๊ะ อันนี้ก็เป็นประตูนะครับ นี่ครับ อ่า ทุบไม่ได้ หา เลยช่างเหอะไม่ต้องทุบละ อันนี้ก็เป็น อ๋อ ตุ๊กตาเฟรดดี้นะครับ แต่เป็น Nightmare นะครับ เป็นร่าง Nightmare แต่ว่า อ๋อ ทำไมไม่มีเสียง ผมก็งงเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานของไอ้พวกยามนะครับ นี่ก็เป็น อ๋อ ร่าง ชุดที่ Power Guy ใส่อะครับ ใส่ไปล่อเด็กอะมันชุดนี้แหละครับ ไป ตัวต่อไป อันนี้ก็เป็น อันนี้ผมไม่รู้ชื่อนะ แต่เคยเจอ นี่ครับ มา เอาเปลี่ยนตัว เปลี่ยนเซตเลยครับ โอเค เดี๋ยวก่อนหา ชึบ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  นี่ครับ ต่อไปก็เป็นเซตนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อไปก็เป็นเซตนี้ครับ แล้วก่อนนะครับ นี่ครับ ถามว่า ถามว่าทำไมผมต้องถือไอ้ที่อยู่มือเนี่ย ก็เพราะว่าผมเพิ่งเล่นมอด เอ่อ อ๋อ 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 ไอ้นี่ Rockstar Freddy นะครับ นี่ครับ Rockstar Freddy นะ ไปครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมเล่นอะไรมานะครับ เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานหรือวันนี้เนี่ยแหละจำไม่ได้แล้ว นี่ครับ มันเละมากอะครับ เนี่ย ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับ ว่ามันแหลกมากเลย ไม่มีเสียงฟ้าผ่าเพราะผมเพิ่งเล่น mod Attack on Titan ไปนะ แต่ mod Attack on Titan mod นี้มัน ไม่มีสลิงนะครับ มันมีแต่ไททันครับ นี่ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว ต้องใช้เวลาหา ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่ามันตรงไหน อืม อ๋อ ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ อ่ะ ไป อืม อืม พอตรงนี้ก็ อุ๊ย ใกล้ เออ ช่างเลยครับ ไปเลยแล้วกัน รีวิวก่อน เมื่อกี้ผมรีวิวอันนี้แล้วใช่ไหม Rockstar Freddy อันนี้ก็ เป็น Withered Chica นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับว่า Withered Chica เป็นไง เนี่ยครับ มันมันเป็นชิก้าตัวอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ Withered Chica มันก็จะเป็นชิก้านะครับแต่เป็นร่างทอง เทียบมันตาย อ่า ผมหาสถานที่ที่มันแบบ ไม่ค่อยแหลก อ๋อนี่ไง สถานที่ตรงนี้ที่ใช้รีวิวตอน ว่าครับ อันนี้ก็จะเป็น Phantom Freddy นะครับ มันก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยครับ เนี่ย Phantom Freddy มาครับ มันก็จะอยู่ในภาคสามนะครับ เอ่อ ส่วน Rockstar Freddy ก็จะอยู่ในภาคห้า เออ ไม่ใช่ภาคหกครับ อันนี้ก็ภาคสอง Withered Chica นี่ก็ Foxy นะครับ
<laughs> Never underestimate the cunning of a pirate.
Foxy ภาคนี้อยู่ภาคหนึ่ง ครับ
Or a fox, for that matter.
อืม นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนี้ครับ เนี่ยครับเสียงร้องภาคหนึ่ง
You never stood
แล้วอันนี้ก็ Puppet นะครับ Puppet
I recognize you,
Puppet เป็นผู้หญิงนะครับ
but I'm not afraid of you.
แล้วมันก็
Not anymore.
เป็นเด็กที่ถูกฆ่าก่อน นี่ครับ เสียงร้องมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหัว Foxy ครับ อ่า ช่างครับ อันนี้ก็เป็น Shadow Freddy ไหม ไม่รู้อะครับ เอ้ย อันนี้ท่าเดินมันนี่นะ อันนี้ก็ตัวอะไรเนี่ยครับ ไม่รู้นะครับ ช่างมันเถอะครับ อ่ะ มา เซตต่อไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกเอาตัวไหนนะ ตอนแรก ถึงตัวนี้ใช่ไหม ถึงตัวนี้ โอเค ก็ชึบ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  นี่ครับ แล้วก็ ตัวนี้รีวิวไปยังนะครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาครับ เอ้ย ยัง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 ไม่ครบทุกตัว ไป เอา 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 ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ โควิด นี่ เอ่อ ตัวนี้ก็จะเป็นชิก้านะครับ ภาคหนึ่ง นี่ครับ งั้นผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน ไม่ข้ามไม่ข้ามขี้เกียจ ตัวนี้ก็จะเป็น อ๋อ Nightmare Freddy ครับ Nightmare Freddy เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ก็เป็น เอ่อ Rockstar Rockstar ก่อน Rockstar Bonnie นะครับ เนี่ยครับ Rockstar Bonnie ไป ตายไปซะ อันนี้ก็เป็นประตูอันที่สองครับ อันนี้ก็ Phantom Puppet ครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ Phantom Puppet ผมก็เจอบ่อยนะ เวลาเล่นในเกมภาคสามอะ แต่ว่าช่วงนี้มันเปิดให้ซื้อไง อันนี้ก็ Balloon Boy นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า บี บี นะครับ มันเป็นตัวภาคสองครับ ส่วน Withered Puppet น่าจะเป็น เอ้ย ไม่ใช่ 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 พูดผิดครับ ขออภัยครับ ไอตัว Phantom Puppet นะครับ มันน่าจะเป็นตัวภาคสาม เออ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นนาน แต่ก็พอรู้อยู่ อันนี้ก็เป็น Phantom Foxy นะครับ นี่ครับ ไป จัดการไปเลยก็ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชม เพราะผมก็ไม่ได้รีวิวเก่งอะไรขนาดขนาดนั้น และอีกอย่างไม่เก่งด้วยไม่เก่งเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น Phantom Chica ครับ มันก็ ไม่ค่อยเจอนะครับสำหรับคืน คืนตอนแรกๆอะครับ ไอ้พวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ในเกมมีแต่ Springtrap อะครับ ไป นะครับ อ๋อ ตอนนี้ โอเคถึง Phantom Chica ใช่ไหม มา เอ่อ Phantom Chica ไข่มีเยอะมากนะครับ งั้นผมรีวิวสามตัวนี้เสร็จก็ จะ ตัดคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็น Golden Freddy นะครับ Golden เนี่ย Golden Freddy ครับ นะ อันนี้ก็เป็น Nightmare Nightmare Puppet ครับ เสียงดังเสียงดัง อ่าเสียงดังรีวิวอีกหนึ่งตัวก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ มา เอาไอ้นี่แล้วกัน Phantom Mario เอ้ย Phantom อะไร อ๋อ Mangle Mangle Phantom Mangle นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ฆ่ามันนะครับ แต่ว่า เราจะไปอีกตัวหนึ่งครับ อ่า Phantom นี่ครับ นี่มันก็จะเป็นอันเนี้ยงั้น สำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย อย่าลืมไปกินข้าวหรือว่า ใครที่ยังไม่ได้ ใครที่ยัง ใครที่กินแล้วก็นอนนะครับ หรือว่าไม่ต้องนอนก็ได้ พูดอะไรเนี่ย เออ พูดอะไรเนี่ย แต่คลิปเร็วๆดิ เออ ด่าตัวเองก็เป็นคนอะไรวะ